ปลาครับ แมงกะพรุนไฟ ลังมาเลนะครับ ปลาทวด ปลาลังมาเล มันจะได้เลย ไม่คันมาก ถ้าว่าไม่โดนเนื้ออ่อน สองเรา ไม่มากก็พอได้อยู่ มันนะ แต่เล่ว่ามันอยู่แล้วนะผมนะ ตึงๆ มันนี่ นี่นะ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ไอ้นี่ทำคลิปเรียว